เราจะได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะ
ในโลกใบนี้มันมีความเป็นไปได้เสมอ เพราะชีวิตมันไม่มีสูตรสำเร็จและสูตรบางสูตรที่มันตายตัว อาจจะเป็นเฉพาะเรื่องบางเรื่องเท่านั้น เช่น1บวก1เท่ากับ 2 ถ้าพูดในเชิงคณิตศาสตร์มันใช่เสมอ แต่ถ้าพูดในเชิงของความเป็นโซเชียลและความเป็น psychology แล้ว1บวก1อาจจะไม่ได้กับ 2 ก็ได้ นะครับ1บวก1อาจจะเท่ากับ 0 ก็ได้นะครับ หรือ1บวก1เอาเท่ากับ 11 ก็ได้ หรือเป็น 6 เป็น 10 เป็นร้อยเป็นพันก็ได้ ซึ่งนี่คือตรรกะ ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับ ดังนั้นเองนะครับ ส่วนที่สำคัญผมอยากบอกทุกคนนี้ครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัว มีแต่เขาเรียกว่า ส่วนผสมที่มันลงตัวและทำให้เกิดความเป็นไปได้ โดยเฉพาะความสำเร็จในชีวิตเรา ผมเรียกมันว่าส่วนประกอบที่สำคัญโดยเฉพาะส่วนประกอบแรกที่นักกีฬาต้องมีคือการโฟกัส โฟกัสคือการเปิดโอกาสสู่ความสำเร็จ โฟกัสคือการโฟกัสในเรื่องดีๆ เรื่องในทางบวก ซึ่งยิ่งโฟกัสบวกมากเท่าไหร่ สิ่งที่เราเก็บสะสมข้อมูลในสิ่งในนี้ก็จะเยอะมากเท่านั้น อย่างที่ 2 เป็นการบวกเข้าไปในวงเล็บที่เรื่องความมุ่งมั่นอดทนและทุ่มเทตรงนี้เป็นเรื่องของนักกีฬาที่จะเข้าไปเป็นผลรวมกันของ 3 ตัวเป็น sum of มุ่งมั่นทุ่มเทอดทนพยายามที่มากเพียงพอ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของโฟกัส ในวงเล็บมุ่งมั่นอดทนทุ่มเท แล้วก็ยกด้วยกำลังที่เรียกว่าโอกาสครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้เราเกิดความสำเร็จ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นักกีฬาโค้ชผู้ปกครองทุกคนครับจำไว้อย่างหนึ่งครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนใคร เพราะเราเป็นเราครับนี่ครับอยากฝากไว้ครับ ไม่ต้องเปรียบเทียบใคร เพราะเราเป็นเรา นะครับ กับหนูสปอร์ตไซโค สวัสดีครับ